นี่จ้ะพี่น้อง
นะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไปอะค่ะ มาเก็บเห็ด เก็บผักหยังไปอะ
เก็บผักอันนี้
ผักกูดบ่
ชื่อผักกูด บ่รู้ชื่อมัน แต่ว่าเห็นเขากิน แซ่บ
เอาเก็บสั่น
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เห็นเขากิน
แซ่บ กินมาแล้วหมู่บ้านนี่ บ่ตาย
เห็นเขากินแซ่บๆ มัน
เออ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แม่ มันแก่เหรอวะพี่ยา
ยัง ยัง ยัง
แม่นบ่
ได้ ได้ ได้
เขาต้องเก็บเอาตอนมันงอๆ
เขาเก็บตอนมันอยู่ รูปๆ อยู่ แต่นี่เฮารู้จักสายแล้วเด้ เฮารู้จักสายละ
เอาหม่องนี้คือบ่เอาสั่น เอาให้เก็บเอง โอ้ย โอ้ย พี่ยามีฮอดแมงบง บ่เก็บดอก ย้านแมงบง
อีผ้าอันลวกแมงบงกิน
อีหยังกะอย่าไปย้านเด้อ ย้านคือย้านแมงบงนี่ล่ะ
ต้มส้มแมงบง
ต้มส้มแมงบงบ่
หลาย
โอ้ย พี่ยามันคือจังแมงบงแท้ ใบมันงอๆ
แมงบงเนี่ย มันแมงบง ทีหลังเขามาเก็บไว้ตอนมันอ่อนๆ
ต้นมันคือน้อยแต่ฮะ
เออ เฮามีส่ำนี่ล่ะ
หม่องนี่ล่ะคือจังป่าอันป่าเห็ดเผิ้งหวานเฮาเนาะ
เออ ว่า
หลายคักอยู่นี่ หลายคัก นี่ล่ะ ในป่าเฟิร์นนี่ล่ะ ในป่าผักเฮานี่ล่ะ
เพราะหยัง
แต่ว่าอัน ตอนที่เฮามาเก็บเห็ดน่ะ มันคือฮกแท้ มันคือใบสูงเพียงแอวพุ้น
โอ้ย จักหน่อยนี่ล่ะ มันสิบ่ได้ฮก
ทำไม
มันสิมาเก็บทุกปี
อ้าวบ่ มันสิเบิดคือหน่อไม้เลยเนาะ คือเห็ด เดือนหน้านี่ละ ได้เก็บเห็ดเผิ้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปลายเดือนหน้าเนาะพี่ยาเนาะ โอ้ย พามาเก็บแก่โพดค่ะ ฮะ แม่นได้กินคืออยู่เนาะ ต้องลวกกินบ่พี่ยา เอาผู้ใดว่าเอาผักแว่นเฮ็ดสุกี้เนาะบัดนี้นะ ต้นมันงอๆ อยู่ในดินพุ้นแม่นบ่
นี่ เขาสิเก็บซ้ำนี่
โอเค ว่ามันเขาเก็บต้นมันงอๆ อยู่ในดิน พี่ยา ก่อนมันสิขึ้นมาสูงแบบนี้ มันงออยู่ในดินก่อนเด้อ ต้องไปสั่นแมงบงออกเองเด้อ เด้ต้นน้อยๆ มัน นี่ต้นน้อยๆ มัน ไหน
อะ ต้นน้อยๆ ก็คือเกิดอยู่หนทางคักเถอะสู
มันยังดอก
แต่ว่าบ้านนี้ต้องพามาหยังเนาะ เนาะ เพราะว่ามันยังมันยังเศร้าๆ
ไปก็เข้าไปในป่าลึกๆ ตัว
อ๋อ อยู่แต่อยู่นอกทางมันงอดีเนาะ
มันวิตามินหลาย
วิตามินมันหลาย ที่มันบ่ต้นน้อย
ๆ เอาเก็บ
แต่สิเห็น เห็นเขาเก็บ เฮ้ย คนเยอรมันเขาก็เก็บเด้อ
ครั้งแรกเลยนี่ที่เก็บผักอันนี้
ครั้งแรกที่เก็บผักนี่คือกัน
เจ้าก็เคยกินแล้วบ่
กินเมื่อวานนี่บ่ตาย
บ่ตาย มาเก็บใหม่
เก็บใหม่
คันตายคือสิบ่ได้มาดอก นี่เด้อพี่ยา ต้นน้อยๆ มัน น้อยๆ นี่ นี่ น้อยๆ นี่
ได้อยู่ดอกขวัญ ผู้ใหญ่ว่าคนไทยเนี่ยพาหมามันไง
พี่ยา เข้ามาเอาในๆ พี่ก็ได้พี่ยา มีอยู่ นี่เด้
ปีหน้าเจอกันนะจ๊ะ
ป่านั้นจ๊ะ เอาไปให้เพื่อนเหรอ
ให้เจ้าของนี่ล่ะ
ให้เพื่อนพร้อม ให้เจ้าของนำ
เจ้าของนำ
เพราะว่าเพื่อนเขาหันมา เขามาเก็บบ่เป็นเนาะ
เขาบ่รู้จักซ้ำ
<laughs> เขาอยู่ในสวิตเนาะ เขาอยู่ในเมืองเขาบ่ได้อยู่ในป่าคือเฮา
แม่น แม่น
เฮาเป็นคนในป่า
เฮาเป็นคนป่า
เฮาเป็นคนป่า เฮามักป่า
ของเขาอันอยู่เมืองจีนของเขามันต้นใหญ่เด้อ
พ่อไป เฮาไปเก็บหน่อไม้กันบ่
เดี๋ยวไปเก็บหน่อไม้กัน
ไป แต่เฮาไปเก็บหน่อไม้กัน
ไป
เอาหาป่าหน่อไม้
หลายอยู่เต็มเลย
กะยาวใหญ่ หน่อยาวเด้อพี่ยา นะ
มันนี่เอาหน่อไม้
มันถืกฝนเนาะ หน่อน้อยๆ น่ะ ข้างๆ กันเลยเด้อพี่ยา
ไส
นี่ไง
บ่ แหนงมันเป็นต้น
พี่ยาอยากเอาไปแกง
เป็นแหนง เป็นต้น
เอาไป
ใจเหยียบ
มาบ่ได้ก็อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
หลายอยู่
ต้องเข้าไป นี่เด้อหน่อหนึ่งมันยังเอาอยู่เด้อนี่
คือบ่เอา
เอามั่งไหนมันก็ต้องตัดบ่ กองก้นใส่กล้องอีกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวปีนยันเอา
เก็บสวนจากลา
โอ้ยพี่ยาได้แต่ปลายมัน ต้องเอามีดมันจิ้มเอา
เออ จากลาที่หลายๆ
เดี๋ยว เข้าไปกันก่อน เหยียบพร้อม เหยียบพร้อม เหยียบแล้วเหยียบอีก
เออ มา มา กำลังกินได้นี่
เข้ากล้องผิดทาง ผิดมุม
มันน่ะทำมันยังหน่อยอยู่เนาะ
แม่น
มันอยู่ไงล่ะ โอ้ ได้หลายอยู่เด้อมื้อนี้
ได้หลายก็ได้หลาย เอาไปต้มใส่ เอาไปใส่ตู้แข็งก็ได้เด้อพี่ คันมันหลาย
ถ้ามันกินได้เนาะซ้ำนี่
แม่น
กินได้บัดเลยเด้
พี่ย่านอนน่ะเนาะ
เอาได้นอนพุ่น
นี่ นี่ นี่
เออ นั่นหักได้อยู่ คือเพิ่นมีมือไปหักเลย
ก็นอนถ้ามันก็ยังหักบ่ได้ มันได้แต่ปลายมัน
เด้
ไปย่างพี่น้อง
กำลังสิขึ้นหลายอยู่ แต่นอนน้อยๆ
อ่ะ เรียกกล่องก้นใส่กล่อง
หลายแล้ว
ท่านผู้ชมสิลีเบิ่ง แต่หม่องเดียว
คนรีบลงทุน โอ้ย ไปเก็บอีกได้หลายเทื่ออยู่ขวัญ
ฮะ
ไปเก็บหลายเทื่ออยู่พุ่น
หัวหมุน หัวฟูออกมา
มีว่าผีจากหลากอยู่
ไปเก็บหม่องทางมันสักหลากก่อน โอ้ย หนีบดีดตา นั่น เหยียบอีกต่างหาก
โอ้ มันนี่สิได้เป็นต้มอยู่ต้ม
ต้มพร้อมแกงพร้อมดีวะ มีน้ำยานางอยู่
ฮะ อันอุปกรณ์บ่ครบก็บ่แซ่บดอก
เอา เขาก็ลวกไว้ เขาก็จะเพิ่งแกงก็ได้ มีเห็ดออก เห็ดออกมาอยู่ เห็ดเผิ้งหวาน
เห็ดเผิ้งหวานบ่แซ่บใส่
ต้องใส่เห็ดหูหนูบ่
เห็ดหูหนูจั่งแซ่บ
เห็ดเผิ้งหวานมันสิมาลวกกินกับส้มตำเด้
เห็ดหูหนูนี่ โอ้ย ขวัญขึ้นสวรรค์ยองๆ เลย
นี่ เดี๋ยวไม่เห็นอยู่นี่ไปไหนแล้ว คุณพยาอยู่บ่
ใช่ น้องบ่ไปเอาก็บ่ให้มันไง
เอาอยู่
มื้อรุ่นค่อยมาเอา
มาอยู่ เอามา เอาโลด นี่
นี่บ่
หน่อหนึ่ง
เออ นี่จ้ะ
เออ เอาโลด แต่ว่าหน่อซุมนี้เราบ่ต้องเอา เอาไว้มันใหญ่ก่อน
หน่อนี่บ่ดอกเนาะ
เอาเลย มันได้เอา
มันอยู่ใน
ข้างกัน
ต้นมันหาต้นตอด
เหตุผลก็แค่มันอยู่ในนี่บ่
เหตุผลคือว่ามันมีต้นตอด
เหตุผลนี่บ่ ฟังบ่ขึ้น เพราะว่าในคนนี้ก็เคยเอาอยู่
มันมีแบบนี้
มารอให้มันยาวก่อนพี่ยา
จังสิเห็นเนาะ พี่เด็กกูโดกูเด็ก
เอาบ่
เอาเลยเนาะ
ไปเข้าไปเอานะพี่น้อง ได้หลายแล้ว เอามา ปุ๊บปีไก่กูโดก็ได้อยู่ตรงนี้เนาะ หน่อไม้ไหล หน่อไม้ไหลต้น มีบ่ คือจั่งคนมาตัดป่ามันนี่แหละพี่ยะ เห็นบ่ มันบ่แม่นมันสั่นเด้พี่ยะ มันอยู่ในใบไม้ซื่อ งอบักงาม
นะ อันนี้บ่ได้ อันนี้ได้อยู่
ขุดลงเลิก
ดินเป็นตะกรุดเนาะ ดินเนาะ แข็งแข็ง
มันเป็นก้อนหินบ่ อันนี้บ่
บ่ อันนี้
เอ้ย เป็นนอนบ่ เป็นลำ เอานี่
อันนี้หักมาโลด กวาดมาเลยนั่น
หักบ่ได้
ได้
เห็นบ่ หักบ่ได้
แข็งบ่
เอามีดจิ้มเอา
ยับไปที่กัน
สองหน่อเด้อ
โอ้ย เนาะ ตาดีเพิ่นเฮามันขึ้นอีก
โอ้
มื้อให้แวะไปเบิ่งบ่ แต่ว่าอย่าไปผู้เดียว อย่าก็ได้ดอกวะ
ไปก็ไป ก็คนต้องไปหลังบ่าย 3 รับไปลามาแล้ว
ไปนี่
บ่แม่นหวานบ่มีเด้ ไม้ละเหยียบแต่หน่อมันหย่อลงดินเด้ มันก็ใหญ่บ่ได้เนาะ มันเกิดไปทั่วเนาะ เฮาบ่เห็นมันเนาะ มันหน่อน้อยเนาะ
จุกปีเขามาสายกว่านี้
ไปหามันนี่เก็บผัก
จนมันย่างกูดูเลยเห็นไหม
ได้พอต้มอยู่ กอเดียวเนาะ มื้อใหม่ไปเอากอใหม่ ก็เอาไปพอกินส่ำนี้ก็พอค่ะ บ่เอาไปหลาย เก็บสะเดาได้บัดนี้ เอาเบิดซุยอดเลยเด้อ
เอาเบิดซุยอดเลยบ่
<laughs> มันจั่งบ่ได้เป่าต้นไม้ เพียคันตกลงหั่นลงน้ำเลยเด้ มันอยู่ตะฝั่งน้ำ
สิได้อาบน้ำ เออ ล้างหัวพร้อม
น้ำแข็งนะคะน่ะ